เข้าใจยังอ่ะ ได้ ได้ ดูซะ
เออเออ
กดข้ามมาแล้วใช่ไหมมันก็จะดำดำมืดมืดหน่อย
ไอ้เหลาเยอะเหรอ <laughs> แต่ว่าเหลา
มันก็จะดำมืดมืดหน่อยนะพ่อฉันเสียงดังมาก พ่อดะพ่อเสียงดังมากเลย
อ่า
นี่เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ ใช่แล้ว
พอแล้วแล้วใช่ไหมต่อกันหนูอ่ะ
เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ใช่ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวจะสอนให้ฟังนะ อันนี้เมื่อกี้มันไม่มีเสียง โอเคเดี๋ยวแป๊บเข้าก่อน
ร้อยยี่ห้าใช่ไหม
เข้าก่อนรอรอมันก่อนนะ
ฮะ ไอเปอร์ก็ไอ้นุ่น
โอเคนะ นี่มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แล้วอันนี้ก็ชื่อเอา อะไรเงี้ย แล้วก็ล็อกเอาท์แบบอะไรนะเฟซเนาะ แล้วก็ได้แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็กดไปเริ่มเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ต้องเล่นให้มันเข้าใจหน่อยนะ ถ้าจะเล่นอ่ะ เขาเขาไม่ได้บังคับด้วยนะ เพราะเราไม่ได้บังคับ ปืนเขาสวยนะ คือปืนผมมันสวยอะเพราะว่าปืนผมมันสีชมพูหวานแววเกิน ลักกี้รอยยามหล่อเนี่ย ไอไอพวกนี้เนี่ย ไอพวกไอเทมสวยเนี่ย มันอาจจะทำให้เราได้ ชุด มันอาจจะทำให้เราได้ชุดได้นะ เนี่ย แล้วก็เล่นไปอันนึงแล้วกัน นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ เข้าใจนะเตง
ที่ไหน
ไม่ได้ละไอ้สัสหลอกกู
ก็
คือแบบมันหลอกแก และนี่ก็คือชื่อของเขา มีคนกดเยี่ยม ทำไมมีแต่คนกดเยี่ยมให้เจ้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเจ้เล่นให้ดูแล้วกัน เพราะเจ้เล่นตอนเช้า แต่ปกติเราจะนัดเล่นตอนสายๆโอเค เจ้มาเล่นเช้านี่แหละ
ตรงไหน
เพราะเจ้ตื่นเช้าเกิน
เนื้อ
ไม่มีคนมาเบียดอะ
ทำไมอ่ะ
แม่มาเบียด ฟิล์มโทรศัพท์แทบแทบจะแตก ไหนมีไหนดูซิมีใครอยู่ โอ้โห มาครบแก๊ง
ฮะ
โอเคมาครบแก๊ง
ล้มตรงนั้นน่ะ
อันนี้ก็เคลลี่ ว่าไงเพื่อน
ตรงนั้น
เฮ้ย
มันเป็นมันเป็นไอ้
ไม่ได้รักแบบ ไม่ได้รักแบบแฟนนะ
ไอ้ปูนเนาะ
รักแบบเพื่อน ไม่ไม่ไม่อันนั้นนะถ้าเพื่อนเราจะรักแบบเพื่อน อ่ะ ไอไอพวกนี้มันก็คือตามกันนะ
เออหนูมีอยู่ใช่ไหม
แต่ก็จะทำแล้วกัน
ข้าวกง
อันนี้ก็เวลาเราจะล้มนะ เพราะเรายอมตายไม่ใช่ พวกนี้มันเป็นพวกศัตรูนะคะอย่าไปใกล้มันโอเคเราเวลาเราตายก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เราสามารถเก็บยาไม่คนได้ การตายก็เป็นแบบนี้แหละ
Double kill.
โอเคเราซ้ำเราตายตรงนี้นะเราตายแบบไหน
ฮะ
ไม่มีคนเบียด
Double kill.
นี่แก๊งเราตายนะ
เนี่ยก็เมื่อเอา
แก๊งเราจะตายนะคะทุกคน
ถังน้ำมันก็ไว้ตรงข้างในกล่องใส่ตัวไอ้ที่
โอเคไม่เป็นแก๊งเราจะตาย
นั่นไว้ต่างหาก
และนี่ก็คือเกมของเขาได้มาแรง เกมของเขาได้มาแรงมาก ก็เขาก็ได้ปืนนี้มาฟรีๆ
เติมอยู่ไหนอะ ฮะ
เราได้ปืนนี้มาฟรีมาก
เอามาทอง
กูอยากเห็นว่าศัตรูมันน้อยใช่ไหม
เริ่มตัดไปแล้วเนี่ย
First blood.
ไม่ใช่ตัดไป เท่าไหร่มาเนี่ยพันสองแปดร้อยมันให้พันสองแปดร้อยเท่นี้ คลองมะนาวไงฝั่งขากลับเข้ากรุงเทพอ่ะ ตอนนี้นะ
Double kill.
ยอดเหลือเก้าร้อย
โอเค เวลาเราจะช่วยเหลือเพื่อนนะ โอเคนะเป็นไป
แล้วก็มาเติมอยู่บางบัวทองอ่ะนะเก้าร้อย
เอา อันนี้ก็จะเป็นยาเวลาเราจะตาย และนี่ระเบิด
เที่ยวใหม่ตอนนี้เที่ยวใหม่เท่ากับเติมไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเที่ยวนี้นะ
และนี่ก็คือยาของเรานะ ยาส่วนยาส่วนเหลือที่เรายังมีชีวิตอยู่
เที่ยวนี้เลยนั้นสองพันใช่ไหม
นี่ก็กระเป๋าเป้เวลากระเป๋าก็
สองพันกับสี่พันสามอ่ะ
ดีอะไรเยอะมาก อันนี้ก็วิ่งนะอันนี้ก็ระเบิด และนี่ก็อะไร อ่ะ
สองพันกับสี่พันสามตอนนี้มันเหลือครึ่งถังหน่อยๆกับหน่อยก็ร่อนเต็ม
นี่ก็นอน และนี่ก็กระโดด นะ เราอยากเราไม่อยากยิงเต็มๆแล้วก็ยิงเต็มๆก็ยิงแบบนี้ ถ้ายังไม่ชินก็ยิง
ใส่กะลอนมากะลอนหนึ่งเต็มเต็มกะลอนหนึ่งกับอีกเกือบครึ่งอ่ะ
เล่นๆใช่ ถ้ายังไม่ชินอย่าทดสอบก็เล่นได้ ส่วนไอ้กบไม่ก็คือให้เราดูว่าใครเป็น
อ่า
คนไหนเป็นศัตรูเราจะใส่อะไรใส่ปืนหรือว่าใส่ปืน
ไม่ใช่ไข่มุกสี่ร้อยต้องไปเติมพระรามสอง
ไอ้พวกปืนเนี้ยมันก็คือทำยังไง
First blood.
พอพันหนึ่งก็พอ
Double kill.
เฮ้ย สุดยอด เอาเป็นแล้วกูมาทำไม
Double kill.
เอา เอา อะไร อะไร โอ๊ยขอโทษด้วยนะคุณเตะ
ทำอะไร
นี่ก็กรอบเสื้อผ้า
ฮะ
อันนี้ไอวอล ตอนแรกกูได้มาพอใจ
เอา
ที่กูเล่นที่กูเจอไอวอลมาเสียตังค์เลย อันนี้ก็คือการต่อย ปืน ไปละบาย เราจะขึ้นข้างบนนี้ ข้างบนนี้ก็คือการเล่นนะ วิธีเล่นเนี่ยเป็นยังไงนะ เปิดเสียงก่อนเลยนะ
Double kill.
ก็คือฉันเองแหละใส่ใส่หมวกกันน็อกด้วย ถ้าเรากระโดดมาจากที่สูงเราอาจจะตุยได้ ห้ามกระโดดมาที่สูงเด็ดขาดเลยนะ
อืม
และนี่มันก็จะทำให้พวกเราตาย
Double kill.
ในที่สุดฉันก็ชนะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเรานะเราสายฟรี อันนี้ อันนี้พวกสายเติม เขาไม่รู้จะซื้ออะไรดีอะ เขามีเกาะแล้ว ถือปืนก็ไปกันดีกว่าเดี๋ยวเรา อ๋อของอยู่ตรงนี้เออเอาออกมาข้างนอก ของอยู่ตรงนี้
วางมะนาวอ่ะวางมะนาวอยากสมมติว่ามาใส่แค่นี้มาเหลือเหลือเหลือเจ็ดร้อยใช่ไหมไอ้สี่ร้อยใช่ไหม
เอาของแลกให้ ของแลกเปลี่ยนตอนได้ตั้งเยอะนะ
เหลือสี่ร้อยแล้วได้ค่ากระป๋องอีกห้าร้อยเป็นเก้าร้อยถูกไหม
เก็บตังค์ไงก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรทั้งนั้นแหละ
เก้าร้อยเวิร์มก็ต้องเติมเก้าร้อยเพื่อมาเติมอยู่ไอ้
เพราะแย่งของมาจากเขา
บางบัวทอง เก้าร้อยนั้นเวิร์ม
แล้วพวกนี้มันรำคาญที่
วางมะนาวมันนะ
ตาย
อ่าแล้วเนี่ย
Kill.
ใช่แยกบินไงใช่ถูก ใช่เพราะมันก็ต้องเอาต้องเอาอันนั้นแหละเอาอันนั้นยอดใหม่อย่าไปส่งเขานะเอาไว้ใส่ใส่เที่ยวนี้
ในที่สุดเราก็ชนะ อันนี้คือแจ็คพอตนะชนะ แจ็คพอตชนะมากเลยอะทุกคน
อันนั้นมัน
และนี่ก็ชนะของมันเป็น
คล้ายๆแบบว่ายอดอันนั้นมันถ้ามัน
อันนี้ก็จะเป็นพวก
เราต้องเติมสองพันสองเนาะ
เพื่อนที่เราจะเล่นด้วยเพื่อนเล่นด้วยนะเพื่อนที่ดีที่ ถ้าเราบางทีเราก็ช่วยเพื่อน
มันจะให้ป่ะไม่รู้อ่ะ
และนี่ใครเนี่ยผมอะไรไม่ และไม่เข้าสามคนและมีคนกดเรียนให้ฉันด้วย
มันบอกถ้า ถ้ามาไม่ อย่างสมมติเราจะเอาพันหนึ่งอย่างเพิ่มเอาพัน
พอดีใจมาโอ้โห ทำไมของกูตั้งรูปเจอกับฉันเลยอะ
พันเติมพันมันไม่ให้ใช่ไหมล่ะ
<laughs> โอเคผม
ไม่ให้ที่ที่ปั๊มขากลับอ่ะเห็นไหม
ทำไม ห้ามสงสัยนะปุ่มมันแปลกมากเลย
มันได้เป็นบางกะบางกะไม่ได้เข้าใจไหมอีกกะหนึ่งมันไม่ให้อีกกะหนึ่งมันให้นึกออกไหม
ผมของอ่ะ ทำของเป็นเพื่อนก็จะเยอะหน่อย ส่วนตัวละครเราได้มาจากไหน
มันมันจะให้เติมมันจะให้เติมเยอะกว่าตัดนึกออกไหม
อันนี้ เราได้มาจากแถวที่คนนี้เลย
อย่างสมมติต้อง
และอันนี้ก็ได้
เพิ่มจะเติม เติมพันตัดพันมันไม่ให้มันให้เติมพันสองตัดแปดร้อย
ชุดก็ได้จากนี้ อืมชุดก็ได้จากนี้นะ
เอาจริง
เพราะว่าชุดนี้มันชุดฟรี
แต่ยังไม่ได้ถามมันยังไง
อันนี้ก็กลับ เอาไปแลกลัคกี้รอยแฮมาโอเคเข้าใจ
เนาะ
พ่อฉันเสียงดัง
เออ
อันนี้ข้าวไม่แบบตัวแต่เออแต่ว่าคือ
ใช่ แต่เติมมาแล้วไงทีนี้เดี๋ยวต้องเอาใหม่
นี่ไงอาวุธเราก็ เขาก็เอาจากนี้
แต่จริงๆแล้วเมื่อมันจะกลับรถไปดู
เป็นอาวุธของเขาเอง
ฝั่งชะอำถ้ามียอดก็เอาฝั่งนู้นง่ายกว่า
ถ้าเขาไม่อยากได้เขาก็อืมเก็บไว้อืม
ฮะ
อ๋อ ถ้าที่อยากได้ดาบนะแต่ แต่เราไม่ทำนะ โอเคเดี๋ยวหาเดี๋ยว
มันไม่ค่อยให้เบอร์ฝั่งชะอำอ่ะ
กลับไปหา ไปหาบอกบอก